วันวาเลนไทน์ทุกๆคนขอ happy มีความสุขสมหวัง ร่ำรวยร่มเย็นรักมั่นคงสถาพร ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงว่า เราจะเลือกคู่แบบไหน หรือจะเลือกคนแบบไหน โดยเฉพาะเราจะพูดถึงคน3ประเภทในการตัดสินใจบางคนจะตัดสินใจเป็นวาเลนไทน์นะ หนึ่งคนที่ไม่เคยมีแฟนหรือไม่มีความรักนะ จะมีความรักดีไหมหรือว่าจะมีแฟนดีไหม ในเนี้ยนี่คือหลักการคนประเภทหนึ่ง ประเภทที่สอง คนที่คบคู่อยู่แล้วหรือคบคู่คบแฟน หลายหลายคนแบบสับสนไม่รู้จะเลือกใครเขาจะเป็นคนดีไหมหรือจะเป็นคู่กับเราไหมหลายคนลูกศิษย์หลายคนก็สับสน และที่สำคัญยิ่งก็คนที่แต่งงานแล้ว แต่ว่ามีเงื่อนไขคือทะเลาะกันบ่อยๆแนวคิดไม่ตรงกันบางคนถึงนอกใจมีกิ๊กมีชู้ไม่รับผิดชอบหรือติดยาเสพติด3ประเภทนี้ เราจะมีหลักการให้คุณเช็ค ใช้เครื่องมือ ก็เรียกว่าเครื่องมือเว็บไซต์ YouLove 108 เป็นเครื่องมือให้คุณเลือกว่า 1. การจะเลือกคู่เนี่ยเราต้องเช็คว่า 1 โมเดลคุณสัมพันธ์ไหมสำคัญมาก จากที่เรา consult กับลูกศิษย์หลายคนนะโมเดลไม่สัมพันธ์มิติไม่สัมพันธ์โอกาสจะหย่าร้างกันสูงมาก 2 ก็คืออาชีพการงานคุณกับเขาสัมพันธ์ไหมสัมพันธ์ขนาดไหนทำอาชีพอะไรนี่สำคัญ และที่3ก็คือมิติเวลาก็คือเวลาสัมพันธ์ไหมเวลาดีไหมให้ไปค้นหาที่ เครื่องมือเว็บไซต์ YouLove 108 ซึ่งเป็นเว็บไซต์ปลดล็อกปัญหาชีวิตคุณ ถือว่าเป็นมิติใหม่ของยุค 5G มอบให้กับทุกๆท่านที่กำลังมีปัญหาความรักเราจะแก้มันอย่างไรทุกอย่างมันมีทางออกอย่างที่ถ้าเราเลือกคู่ผิดเราจะต้องแก้ด้วยอย่างไงอย่างเช่นแก้ด้วยอาชีพด้วยการงานหรือแก้ด้วยการมีลูกหรือแก้ด้วยการเรียนของลูกหรือแก้ด้วยบ้านฮวงจุ้ยก็ได้มันมีหลักหลายๆอย่างแต่บางครั้งเราใช้ สิ้นเปลืองกับเวลาในการไปค้นหาว่าอาจจะต้องไปใช้สาย dark สายมืดอะไรต่างๆมาแก้ไขมันดีมันก็จะทำให้มีปัญหาเยอะวันนี้เรามีเครื่องมือแพลตฟอร์มใหม่ ให้การนำเสนอปลดล็อกปัญหาความรัก ของคนของคุณสวัสดีครับ
ชีวิตมันยากลำบาก จะปัญหาเต็มไปหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง Pojacademy ช่วยได้ Pojacademy สถาบันปลดล็อกปัญหาชีวิตคุณ ด้วยหลักสูตรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสอนโดยผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้คุณก้าวข้ามปัญหา ไปได้ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียนเรื่องเงินหรือเรื่องความ